ในปีนี้เราทำละครถึงสามเรื่องเพื่อเห็นความสำคัญของความเป็นไทยของคนไทย
สวัสดีกันด้วยนะคะมาอยู่โฮม Nothing Gamer เช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นำ Pocket Edition นะฮะเช่นเคย
ของการที่เราต้องร่วมกันรักษาความเป็นไทย
โอเคมา
ไว้ให้ได้ เราทำละครออกมาสามเรื่อง
ดังไปไหมโอเคนะ
เรื่องแรกชื่อเรื่อง
วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทางด้วยนะชื่อว่าเอ็น
รักแห่งใจ เรื่องที่สอง
บี ซีนะฮะ
เรื่องแสงเทียนและเรื่องที่สามเรื่อง
อะไรทำไมมันมืดขนาดนี้นะ โอ้ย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 ดังดังดัง
ร้อยป่าไว้ด้วยรัก วันนี้พระเอกนางเอกของทั้งสามเรื่องมาที่นี่หมด ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับทั้งหมดจากละครเทิดพระเกียรติชุด
โอเคนะฮะพอได้ ตอนนี้คุณอยู่ในคุกอวกาศ โอ้โหนี่อวกาศแล้วนะ
แม่ ของแผ่นดินครับ
เออ ก็จริงนะมันอวกาศเหมือนกัน คุณต้องกระโดดลงไปในพื้นโลก มีคนรอรับคุณอยู่
สบายดี
สร้างโดยบิวโอเค
เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับยินดีมาก
ห้ามขุดถ้าให้ขุดก็ขุดได้
หกท่านที่จะมาร่วมรายการเราในวันนี้
แมปสามชื่อแมปคุกอวกาศ โอเคครับห้ามโกงได้ไปเราจะพาเพื่อนไป
ผมเองบอกจริงๆเลยนะครับคุณ อาจจะมีความรู้สึกยังไงผมไม่ทราบ แต่ผมมีความชื่นชมอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่
ไป
และผมได้สัมภาษณ์พวกเขามาก่อนหน้านี้แล้วคือได้คุยกันเล่นๆก่อนแล้วว่าพอเขาไปเล่นละครเรื่องนี้เขารู้สึกยังไง
ไปเพื่อน เพื่อนมันต้องไปนะ
เขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะท่านผู้ชม เขารู้สึกคุณค่าของชาติ คุณค่าของแผ่นดินคุณค่าของสิ่งที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้องจริงๆ มันดีนะ
โอ้โห
ปีนี้อายุเท่าไหร่
เอาเอ็มบี
ยี่สิบครับยี่สิบ
ซีเพื่อน
ท่านผู้ชมอายุเพิ่งยี่สิบ
เออลาก่อน
แล้วไม่เคยรู้เรื่องโขนมาก่อนนะหมายความไม่รู้หรอกมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอะไรสักอย่างในชีวิตเดี๋ยววันนี้เราจะได้คุยกับเขาเรื่องของโขน
โอ้โห
ทั้งคู่เลยเพราะคู่นี้เกี่ยวกับโขนคู่นี้เป็นคู่ที่เกี่ยวกับโขนทั้งคู่เลย
รู้สึกกัน บอกแล้วเสียงปากกลัวระดับชาติ
ส่วนคู่นู้นนะท่านผู้ชม เห็นหน้าตาหล่อๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมมันเจ็บอ่ะ
เราก็จับไปเล่นเป็นทหาร จับไปเล่นเป็นทหาร
เฮ้ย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 
นะครับ ไปอยู่ในป่าแล้วคนก็รู้จักทหารแบบที่เรารู้จักอ๋อทหารก็ไปรบไปฆ่าไปฟันไปอะไรเหมือนกัน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน
หรือว่ารักษาประเทศ ไม่ใช่แค่ภารกิจของทหารเท่านั้น
รีเจนเลือดแป๊บ
เมื่อเดี๋ยวเราจะได้คุยกับเขาจะได้เห็นว่าทหารทำอะไรบ้าง
โอ้ยรีเจนเลือดแป๊บ
ส่วนนางเอกของเรื่องเป็นคนแบบ
รอกันนะครับ
รวยฉันรวย
ใจเย็น
ฉันฉันรวยฉันจะทำอะไรในชีวิตก็ได้
เฮ้ยเอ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 ้ย
แล้ววันหนึ่งก็มีเรื่องในชีวิตที่ทำให้ต้องไปอยู่ในป่า
เฮ้ยจะอ้ออ๋อ
ต้องไปเจอกับพระเอก
อ๋ออ๋ออ๋อ
และได้พบกับประเทศไทย ความเป็นป่าความเป็นไทยมันเป็นอย่างไร
เทพทูเทพทูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวได้เห็นจริงๆฮะ
เสียปักกูครับพี่นะครับ
ส่วนคู่แรกที่จะคุยกันถึงตรงนี้เลยครับก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องประทีปรักแห่งใจ
เฮ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ พอได้พอได้
ใช่ครับ อาโปเล่นเป็นพระเอกเล่นเป็นใครครับ
เออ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 
เล่นเป็นปองคุณครับ ครับ ซึ่งปองคุณเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับธรรมชาติมาตั้งแต่เด็ก อยู่กับผ้ามาตั้งแต่เด็กฉะนั้นจะถูกปลูกฝังเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆ ที่คนต่างจังหวัดมีให้กันครับ
อันนี้แหละ
จังหวัดอะไรของคุณ สกลนครสกลนครใช่เป็นแถบทางอีสาน
ถือว่า อยู่ดีๆก็ อือหื
ซึ่งแถบทางแถบอีสานเนี่ยจะเด่นเรื่องผ้าไหม
อ เจ็บแบบออปติเม
และ
ส
ที่เราบอกคนดูเนี่ยมันคือเรื่องวิถีชีวิตที่คนต่างจังหวัดใช้
คือ
อย่างเช่นวันนี้ผมทำแกงอีกบ้านหนึ่งทำผักก็เอามาแลกกัน
ดู ผมดูทู
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คือคือมันจะเป็นความน่ารัก
เอ่อ Today Show อยู่เออ
แต่ละคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันและ
ไม่ต้องห่วงว่าเสียงอะไร
รู้จักกันทั้งหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับ แต่คุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของผ้าไหมโดยเต็มๆเลย ใช่ โดยเต็มๆเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่ามันเกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง ส่วนนางเอกเป็นใครครับ
ค่ะเอ่อลิสานะคะรับ
เฮ้ยแป๊บนึง
ครับ
บทเป็นมินนี่ค่ะ มินนี่ก็จะเป็นคนคนรวยคนหนึ่งแต่ทีนี้ก็จะประสบปัญหาคือที่บ้ เลี้ยงมาโดยการ spoil ให้ใช้เงินแบบนั้นแบบนี้ก็เลยคิดเสมอว่าเงินซื้อทุกอย่างได้ค่ะแต่ทีนี้วันหนึ่งเนี่ยชีวิตพลิกผันคุณพ่อล้มละลาย
อ่าอ่าอ่า เคยเรียกว่ามันเคยรวยไงแล้วมันจนใช่ไหม
นี่ไง
ใช่ค่ะ
ปั๊บเลย
แต่ว่าตอนรวยเนี่ยดูถูกคนไว้ทั่วเลยค่ะ
มองไม่เห็น
มันก็เลยเหมือนเป็นเป็นความที่แบบเอาแล้วไง
แล้วไง
เออมาเจอกับตัวเอง
คุณชนะแล้วแมป
แล้วเขาดูถูกผมด้วย แต่นี่เมื่อก่อน
คุณชนะแมปนี้แล้ว
ค่ะ
แต่พอตอนจนต้องกลับไปอยู่สกล
สั้นมากฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ค่ะ
ครับผม ใช้ชีวิตเป็นยังไง
ตอนแรกเลยใช่ไหมคะ
เครียด
ทำทุกอย่างพังหมดเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะไปทำอะไร
เดินตามทางบ้านกลับบ้าน
ทำเขาเรียกว่าอะไรไปสวนอะ ไปอยู่บ้านเขาก็สร้างปัญหาให้เขา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เก็บไข่ไม่เป็น จุดไฟไม่เป็นกวาดบ้านไม่เป็นนุ่งผ้าถุงไม่เป็น
สั้นมากเลยคลิปนี้เออปิดประตูแป๊บ
ไม่เป็นสักอย่าง โดยในความรู้สึกของอาโปซึ่งเป็นพระเอกในเรื่องเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วมองเลย
คุณมาอยู่ในบ้านมาห้าเดือนตำ
เรื่องเลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาทำให้เรารู้สึกดี
ตำรวจ อวกาศจับคุณได้ว่าคุณแหกคุกออก
เราจะคอยให้กำลังใจเขาแล้วเราจะ
มาตำรวจได้
ดูความพยายามของเขา
จับคุณไปที่คุกมหาสมุทร
ว่าเฮ้ยวันหนึ่งเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่า
โอ้โห
และที่สุดแล้วคือเขาทำสำเร็จ
เผื่อเจอโพไซดอนโอเคไป
ครับเขาทำสำเร็จได้แต่นี่มาพูดถึงเรื่องของผ้าไหมที่เราไปเกี่ยวข้อง
รอภาคสี่แมปคุกมหาสมุทรนะครับ
มันมีคุณค่าจริงก่อนหน้านี้นะก่อนหน้าที่จะได้เล่นคุณก็คงเป็นเด็กๆทั้งคู่อะว่ากันตรง
ครับ ให้คะแนนหนึ่งถึงสิบ ให้เท่าไหร่ ผมให้เก้าเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า
ก็คงไม่ได้รู้สึกอินอะไรกับ กับความรู้สึกคำนี้เท่าไหร่เมื่อเข้าไปทำท่านผู้ชมฮะเมื่อเข้าไปเล่นละครเรื่องนี้ผู้จัด
มัน สั้นนะฮะ โอเคมาผมให้เก้าพอ
ให้เขาทำจริงๆเขาต้องไปเรียนจริงๆเลยวิธีการที่จะทอผ้าไหม
แชร์ให้ด้วยนะครับ รอภาคสี่แต่นานหน่อยโอเคไม่เป็นไร
ลองฟังจากทั้งคู่ ว่าเป็นยังไงเชิญครับ
นะฮะเพื่อความสุขความเจริญ
คือคือผมชอบทุกอย่างที่มันเป็นไทยอยู่แล้ว แล้วพอมารู้ว่าผ้าไหมเนี่ย เราต้องมา
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปกันไปก่อนนะถึงแม้มันจะสั้น
จับจริงๆแล้วก็มาทอจริงๆมันยากมากเลยนะครับ แล้วพอได้ไปจับจริงๆคือ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะฮะสำหรับคลิปนี้
โห คือเขาคือต้องคนที่รักจริงๆมันเหมือนกับการที่
บ๊ายบายสวัสดีค่ะบาย